สวัสดีค่ะ วันนี้นกเอาซิ่นสวยๆของหมักโคลนมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ ชุดนี้มา4ผืน4เฉดสีนะคะ ซึ่งสวยงามทุกผืนแล้วแต่คนชอบค่ะ บางคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตาหรือดูมาแล้วนะคะ มาดูทีละผืนนะคะ อันนี้เป็นซิ่น หมักโคลนสีเทาเงินนะคะ ก็คือยกดอกสีเทาบนพื้นออกสี เทาอ่อนๆนะคะ หรือว่าเป็นสีเงินนะคะ คือเทาเงินนะคะ โดยรวมแล้วคือสวยค่ะ เป็นลายดอกบัวนะคะ ตัวซิ่นเนี่ยค่ะ เป็นลายแบบนี้เลยค่ะ แล้วทุกผืนชุดนี้นี่คือถูกจับจองหมดแล้วนะคะ ซึ่งกำลังจะทำการส่งค่ะ ส่วนผืนนี้ค่ะ ผืนนี้ก็เห็นไหมคะ สีสวยๆนี่ค่ะ เห็นไหม จะออกเป็นสีโทนโอรสค่ะ ก็คือพื้นโอรสนะคะ แล้วก็ยกดอกด้วยสี ออกโทนเหลืองเล็กๆอะค่ะ เหมือน เหลืองอ่อนเหลืองนวลนะคะ แล้วก็เชิงสไลด์เฉดสีนะคะ นี่เลยค่ะ นกอยากบอกว่าซิ่นแต่ละผืนเขาก็จะมีความงามที่แตกต่างกันค่ะ ดูผืนนี้โทนแดงค่ะ ก็คือพื้นเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ยกดอกด้วยสีโอรสอ่อนๆแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นลายดอกบัวสวยๆ เมื่อตัวพื้นสีเข้มตัวดอกสีอ่อน น้องเขาก็จะมีความโดดเด่นสวยงามค่ะ แต่ดูโดยรวมแล้วคือไม่ได้แดงแบบฉูดฉาดหรือว่า แดงมากเกินไปนะคะ แดงกำลังดีเลยค่ะ ใส่แล้วแบบ ทั้งสวยทั้งสุภาพเรียบร้อย ส่วนอันนี้จะเป็นสีโทนชมพูกะปินะคะ บนพื้น สีครีมขาวค่ะนี่ค่ะ ผืนนี้ก็จะหวานค่ะ สีจะออกหวานๆละมุนดูเรียบร้อยมากค่ะ อยากบอกว่าทุกผืนนี้สวยงามหมดเลยค่ะ สนใจก็ทักได้ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองนะคะ